สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูฟตัว cut property กันอีกทีหนึ่งนะฮะเอ่อต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนขึ้นต้นจริงๆ เราจะพิสูจน์ cycle property นะฮะ แต่ว่าผมมึนจัดนะครับ เขียนผิดนะฮะ ก็เอ่อขอประกาศอีกทีว่ามันจะเป็นตัว cycle property นะฮะ ระหว่างระหว่างดูคลิปก็จะอาจจะมีคำว่า cut property โผล่มาที่บรรทัดนี้นะฮะ ก็ขอให้เข้าใจว่าผมมึนนะฮะ จริงๆเป็น cycle property นะฮะ ซึ่งไอเดียของ cycle property เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถบอกได้นะฮะว่า edge ไหนไม่ควรจะอยู่ใน minimum spanning tree นะก็คือสมมติถ้าเรามี edge e ถ้าเรามี edge e นะฮะที่อยู่ใน cycle บางอันนะฮะแล้วก็ e เนี่ยแพงสุดนะฮะเราก็จะได้ว่า e เนี่ยไม่ควรจะอยู่ใน minimum spanning tree ไหนเลย เพราะว่าจริงๆมันมี edge อื่นที่ดีกว่า e ที่เราควรจะเอาไปใช้นะประมาณนี้นะฮะโอเค เรามาพิสูจน์กันนะฮะไอเดียก็คือจะคล้ายๆกับที่เราพิสูจน์กันในห้องนะฮะก็คือเราจะบอกว่าเราจะพิสูจน์โดย contradiction นะฮะโดยการ assume ว่ามี minimum spanning tree ที่มี e อยู่นะฮะเสร็จแล้วเราจะสร้าง minimum spanning tree อีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งถูกกว่าด้วยนะฮะแล้วก็ไม่มี e เนี่ยเราจะได้ว่า spanning tree อันแรกเนี่ยเป็นไม่ไม่ไม่ควรจะเป็น minimum spanning tree เนาะก็จะเป็น contradiction นะเราก็จะพิสูจน์ by contradiction ก็คือจะ assume ว่ามีมี minimum spanning tree นะฮะ T นะฮะที่ E อยู่ใน T อ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไอเดียคือเราจะสร้าง tree อีกต้นหนึ่งนะฮะที่ไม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 ่มี e ด้วย แล้วก็ถูกกว่านะแล้วก็เป็น spanning tree ด้วยนะโอเค เรามาดูรูปกันนิดนึงครับเอ่อไอเดียของเราเนี่ยเราก็จะเอ่อเรามี edge e เนาะเราก็มีตัวตัว tree ต้นไม้ tree อ่า tree t นะมันก็จะ e ก็อยู่ใน ต้นไม้หน้าตาแบบนี้เนาะอะไรก็ว่าไปอ่ะโอเค อันนี้เป็น V W ทีนี้เนื่องจาก T อันนี้อันนี้คือ T นะฮะ T เนื่องจาก T เป็นเป็นต้นไม้เนาะเอ่อถ้าเราลบ E ออกเนี่ย T จะถูกแบ่งออกเป็นสอง connected component นะเพราะฉะนั้นผมจะเอ่อสร้างแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือเอ่อผมก็จะตัดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูโครงสร้างกัน เรายังไม่สนใจ C นะฮะ ดูดูที่ T ก่อน พอเราเราเราตัดปุ๊บ ตัด E ออกนะฮะ E ต้นไม้ T ก็จะแยกออกเป็นสองส่วนแบบนี้นะฮะ อ่าโอเค เราจะเรียกส่วนแรกว่า S นะฮะ ส่วนส่วนที่มีอ่าถ้าตัดถ้าตัด E ออกจาก T นะฮะ จะแบ่ง T เป็นสอง connected component นะฮะ นี่นะฮะก็เรียกว่าเป็น S แล้วก็ V ลบ S นะฮะ แล้วก็ให้ S ให้ ให้ S เป็น component ที่ V อยู่ในนั้นนะฮะ เนาะแล้วก็ W ก็จะ ก็ได้ว่า W ก็จะต้องอยู่ใน V ลบ S อ่ะประมาณนี้ โอเค ได้ได้ของหน้าตานี้แล้วนะเอ่อเดี๋ยวเราจะสร้าง tree ต้นใหม่นะฮะ โดยเอา e ออกเนาะ แต่สังเกตว่าถ้าเราเอา e ออกดูรูปนี้นะฮะ ก็คือถ้าถ้าเรา e ออกเนี่ยแปลว่าเราต้องเชื่อมไอ้สองข้างนี้กลับเข้ามาหากันเนาะ นั้นเป้าหมายของผมก็คือ เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเราเราก็จะพยายามหา edge อีกสักอันหนึ่งเนี่ยที่เชื่อมกลับเข้ามาแบบนี้ นะฮะ โดยที่ edge เนี่ยควรจะต้องถูกกว่า e นะฮะ ถ้าเราทำได้ก็คือเราเราก็ได้ tree กลับมาใหม่แบบเป็น spanning tree นะฮะแล้วก็ถูกลงนะต้องการ edge นี้โอเคไหมฮะคำถามคือ edge นี้จะมาจากไหนนะ edge นี้จะมาจากไหน นะ ก็ถึงคราวของ C แล้วครับ C โอเค สังเกตว่านะครับ เนื่องจาก E อยู่ใน C นะขั้นขั้นแรกเนาะขั้นที่สองก็คือเนื่องจาก เนื่องจาก E นะฮะอยู่ใน cycle C เนาะแปลว่ามี path จาก V ไป W นะฮะ ใน C ที่ไม่ผ่าน E เพราะอะไรครับนึกถึงรูปนี้เนาะกลับมาดูรูปนี้ นี่ครับ cycle C นี่ E V W ก็คือมันเป็น cycle อะเพราะนั้น edge E คืออันนี้เนาะ ถ้าเราวิ่งอีกทางหนึ่งก็จะมี path จาก V ไป W นะฮะโอเค ทีนี้มี path ใน C เนาะเราก็วิ่งตาม path นั้นเลยครับ เอ่อผมจะใช้เป็นสี สีมันต่างจากเดิมนิดนึงอ่ะสี ไปหลายสีสีสีฟ้ากัน path มันก็จะวิ่งบาง edge ก็จะอยู่ในในต้นไม้นะฮะอยู่บ้างโดดบ้างอะไรเงี้ยนะฮะวิ่งมา แต่ว่า path เนี่ยจะต้องวิ่งจาก V ไป W เนาะเพราะฉะนั้นมันต้องข้ามจากฝั่ง S ไปฝั่ง S V ลบ S นะฮะคือมันจะข้ามตรงนี้ แล้วผ่านมาจะข้ามกลับก็ได้นะฮะหลายรอบก็ว่าไปนะฮะ อาจจะวิ่งอย่างนี้อ่าโอเคแล้วก็กลับมาที่ W แบบนี้ นะฮะ ซึ่งประกอบกันกลายเป็นกลายเป็นกลายเป็น cycle C แบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้แปลว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามี นั่นคือมี นั่นคือ นั่นคือนะฮะมี edge E prime นะฮะใน C นะฮะที่ นะฮะเชื่อม ระหว่าง node x กับ y นะฮะที่ x อยู่ใน S แล้วก็ y อยู่ใน P ลบ S นะเป็นอันนี้ละกันสมมติเราเอาอันแรกเนาะ สีส้มแล้วกัน นี่คือ y x กับ y นะฮะโทษ x ที่พัน อ่ะประมาณนี้ นะ เนาะ edge นี้ อ่ะเราเราจะได้ว่ามี edge นี้นะฮะที่อยู่ใน C โอเค ทีนี้จากเงื่อนไขเริ่มต้นเราเนี่ยเราจะได้ว่าอะไรครับจาก assumption นะฮะ เราจะได้ว่า cost เนาะ cost ของ e prime นะฮะจะน้อยกว่า cost ของ e นะเพราะว่าอะไร เพราะ e แพงสุดนะฮะ ใน C เนาะอ่าโอเคเพราะนั้นเราเราได้ของแล้วนะฮะเราก็จะสร้างสร้างสร้าง tree ต้นใหม่นะฮะให้ ให้ subgraph นะฮะ t prime เนี่ยเท่ากับ t นะฮะแล้วก็ลบ e แล้วก็ union t prime เข้าไป เนาะ โอเคทีนี้เหมือนเดิมครับเราต้องแสดงสองข้อข้อแรกคือต้องแสดงว่า เอ่ออะไรนะ cost ของ t prime เนาะ น้อยกว่า cost ของ t นะเพราะว่าอะไรครับถามว่าทำไมอัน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 นี้มาได้ไงเพราะว่าเราได้ว่า cost ของ t prime เนี่ยมันเท่ากับอะไรฮะ เท่ากับ cost ของ t เนาะ ลบ cost ของ e บวก cost ของ e prime แบบนี้เนาะแต่ว่าเรารู้ว่าเอ่ออันนี้น้อยกว่านี้เนาะเพราะนั้นเพราะนั้นอันนี้ก็ก็เลยน้อยกว่าทางนี้ นะฮะโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยไปนะฮะ อันนี้จริงอ่ะโอเค อันที่สองเราก็ต้องบอกว่า t prime นะฮะเป็น spanning tree ซึ่งจริงๆอันเนี้ยพิสูจน์ง่ายกว่า ง่ายกว่าของเก่านะฮะเพราะว่า เรามีสอง connected component อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอ่อเอ่อเติม edge เข้าไปนะมันก็จะ มันก็เชื่อมระหว่างสอง connected component ก็จะเหลือหนึ่ง component เนาะ แล้วเราก็ต้องแสดงสองอย่างเนาะอย่างแรกคือ เอ่อข้อ A ก็คือเรารู้ว่า t prime เนี่ยมี n ลบหนึ่ง edge นะเพราะว่าเติมหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งอันนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะ n นี้เท่ากับ จำนวน vertex นะฮะ ข้อสองก็คือเอ่อเราต้องแสดงว่า t prime เนี่ย connected ใช่ปะ แต่ว่า แต่ ก่อนเพิ่ม e prime นะฮะ กราฟ มีสอง connected component นะ แล้วก็ edge T prime นะฮะเชื่อม ระหว่าง สอง connected component เพราะนั้นก็คือผลลัพธ์ก็คือ T prime ก็คือ connected เพราะนั้นจาก สอง ข้อนี้นะฮะ เราก็เลยสรุปได้ว่า T prime เป็น spanning tree แต่ได้ condition ยังไงครับ แต่ T prime เป็น spanning tree ที่มี cost ต่ำกว่า T ที่เป็น MST นะฮะ ตรงนี้เราก็เลยได้ว่าเราก็เลยได้ contradiction ตามต้องการนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือบทพิสูจน์ของตัว cut นะฮะ อันนี้ก็เลยเป็นบทพิสูจน์ของตัวตัว cycle property นะฮะ